ครับถ้าเพื่อนๆนะครับได้เห็นคลิปนี้แล้วก็แสดงว่าอืม ผมไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวนะครับก็ อยากส่งแรงใจจากในเรือนจำนะครับ เป็นตัวแทนของผู้ต้องขังทางการเมืองทุกคนนะครับส่งกำลังใจให้กับคนที่ต่อสู้ด้านนอกนะครับให้ร่วมกันต่อสู้ต่อไปแล้วก็ร่วมกันเรียกร้องนะครับให้พวกเราได้ เสรีภาพแล้วก็ได้ความเสมอภาคที่เรามุ่งหวังกันตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ความเท่าเทียมมันต้องเกิดขึ้นในรุ่นเรานะครับแล้วก็ อุปสรรคมันก็เป็นแค่ยาชูกำลัง นะครับการต่อสู้มันมันเริ่มต้นขึ้นแล้วแล้วก็ผมคิดว่าปลายทางพวกเราเห็นร่วมกันแล้วว่าสังคมมันควรจะไปที่ทางไหนนะครับก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจนะครับดูแลกันไปแล้วก็ ช่วยกันนะครับสร้างคนใหม่ๆขึ้นมาสืบทอดเจตนารมณ์นะครับของพวกเรานะครับแล้วก็ขอให้ทุกคน สู้ด้วยความสุขด้วยความมนุษย์นะครับ ให้ ให้ทุกคนระลึกอยู่เสมอว่าการต่อสู้นี้มัน มันเป็นพันธกิจของยุคสมัยนะครับแล้วก็ฝากไปถึงประชาคมโลกนะครับช่วยให้กำลังใจแล้วก็เป็นแรงใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ลูกพ่อกำลังถ่ายคลิป เพื่อนกำลังทำงาน เงียบแป๊บนึงได้ไหมขอร้องขอร้องขอร้อง นั่นเอาแล้ว